นะครับเฉพาะคนที่มีบัตรห้อยนะครับ
และรถทีมเลนวิ่งเสร็จแล้วก็ออกครับหมายเลขสามหนึ่งหกครับทางด้านแท็กบีครับ
นี่ก็เพิ่งออกจากเตาเหมือนกันครับเครื่องนะ
เป็นประสิทธิ์สุวรรณพัฒน์ครับ
ครับหรือว่าเป้ของเก้านะครับหรือว่านิติอะไรหมดครับเอ้ยนิติ
อะไรแต่งสีอะไรหมดเวรกรรมแล้ว
ไปธรรมดาอะไรหมดแล้วกู แม่งเหลืองไง อ่าน่าดีนะดูแล้วนะ
ดูครับ นะครับส่วนทางด้านแท็กเอ
วัดที่บอกโอ้อ่อนคนขับก็แก่ แข่งเห็นไอ้วัดนะ
เออ
วัดลูกจิเน่นะ
เออ
รถเรา ขับ นี่ครับ
นี่สามพันโปรครับสนามที่สองครับ
ออกมานะครับเสื้อขาดแล้วขาดอีกครับเป็นเสื้ออีก
สอเด็กเทียน เสียหลาม สีเขียวอะไรแต่งของห้าเป้ของเก้าครับ
หนึ่งสี่สามสองครับ
เอาดีสุดเก้าสองต้องมีครับแบบนี้ครับ
เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่สามสอง
ที่ผมดูได้น่าจะเป็น
สองร้อยห้าสิบครับ
รู้
ส้มระแวงแดงหลอนครับอันนี้ชมพูครับ